เราจะมาทำกระทงยักษ์ไดเม่กันค่ะ
อุ้ย
กระทงยักษ์เหรอครับ
มันจะรอดเหรอพี่เอิญ
ลองดู เดี๋ยวเราจะทำแบบสูงอย่างนี้เลย
เดี๋ยวนะ
เดี๋ยวเดี๋ยว
แต่ว่าทานเราแค่นี้
สูงขนาดนี้เลยเหรอ
เฮ้ยคอยดู เพราะฉะนั้นต้องดูคลิปให้จบเริ่ม
ไม่แล้วพี่เอิญไม่ช่วยทุกคน
เอานั่งทำแบบนี้ใครบอกไม่ช่วยถามตรงๆ ทั้งหมดเนี่ยคือเอิญเป็นคนคิดหมดเลยนะ
ใช
เอิญออกแบบหมดด้วย
่ วาซาน
ถ้ามันไม่สวยก็คือแบบพูดตรงๆว่า ไม่ได้อะมันต้องสวยอะ
แล้ววิธีการพับคือยังไงครับเนี่ย
ก็อย่างนี้ไงคะเนี่ยเห็นไหมเห็นไหม
ดู โอ้โห
แค่นี้แล้วก็เอาวางได้เลย ตรงเนี้ยไม่ต้องแบบพิถีพิถันอะไรมากมายนะ
เดี๋ยวมันก็สวยไปเองมา
เราต้องแบ่งหน้าที่กันนะเร็ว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 ๆเอาเร็ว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 
ใช่แล้วคือจะลอยเย็นนี้แล้วอะ แรงมาก
รีบฉีกรีบฉีกรีบรีบรีบพับเร็วเร็ว
บริการฉีก
เอาเอา
เร็วเร็ว
ดิตัวเองอะทำหน้าที่
อ่ะเร็ว
เอาชิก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 
ฉีก
อันนี้อันนี้อ่ะเร็ว
ตัวเองฉีกอะ
อ่ะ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 เร็ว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 ทำให้มันเร็วเร็วหน่อยเร็วเร็วต่อต่อมาเอามาเร็ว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 
ครับครับกำลังกำลัง
ทุกคนไม่รู้มันจะตรงไหมนะ เห็นตัดง่ายอย่างงี้แต่ไม่รู้ว่า สรุปเบี้ยว
เชี่ยโหดว่ะ
เนี่ยจริงวะเหลือฐานบนสุดทุกคนกำลังตัดอยู่ นี่อุ้ยนี่คือสามชั้นของเราค่ะทุกคนดูหนึ่งสองสามเสร็จเรียบร้อยแล้ว ดูสิ คือมันกลมดีมากๆ ต่อไปเราจะมาติดตองทั้งหมดนี้กัน ชั้นแรกเสร็จแล้วค่ะทุกคนนี่แล้วมารอดูว่าถ้าตกแต่งดอกไม้ใส่ประดงประดับมันจะสวยแค่ไหนเออมาทุกคนกระทงคือพร้อมแล้วเหลือติดตกแต่งดอกไม้ค่ะ นี่ ทุกคนดูเป็นยังไงฐานสุดท้ายแล้วค่ะ นี่ ปักแล้วยึดเลย ต่อไปเราจะใส่ดอกไม้รอบๆนี้ก่อน อุ้ย
เร็วๆน้องจะไปลอยกระทงไหมเนี่ย
ไปอยู่
เร็วๆอุ้ยสวยอ่ะ
แต่ไม่รู้จะทำยังไงอ่ะ
อุ้ยสวยมากกระทงยักษ์ใหญ่จริง
จริง แต่ทุกคนยังไม่รู้นะว่าตรงกลางนี้จะเป็นอะไร
อุ้ยจริงเหรอ
เออ นี่เสร็จแล้วค่ะทุกคนกระทงที่เหมยลี่ทำ
เออเหนื่อยมาก เออทำอยู่คนเดียวเนี่ย ทุกคนดู ถ้าทุกคนเห็นคือเหมยลี่ถ่ายแต่ตัวเองเดินพี่เอิญไปเดินไปกินน้ำรีบถ่ายเร็วรีบถ่ายแต่ก็รีบถ่ายรีบถ่าย คือไม่จับซีนเอิญเลยทั้งที่เอิญทำมาทั้งคลิปเศร้ามาก
กูแค้นไอ้เหี้ย
ทุกคนดูในคลิปก็คงจะรู้
ได้ทุกคนน่าจะรู้ดี
มาเราจะมาวางสินค้าตรงนี้ค่ะ นี่นี่คือตัว secret นะคะของเรา
อ่าเซรั่มนางฟ้ากับครีมนางฟ้าไดเม่
อ่าสบู่ตรงไหนดี
ว้า
ตรงนี้เนาะได้ไหม
ว
เราจะลอยไปอย่างนี้เลย
บัง
แล้วก็ใครเก็บได้ก็คือเอาไปได้เลยค่ะ
ไม่ให้ไปเลยเหรอ
อุ้ย
ทุกคนสามารถเก็บไปใช้ได้เลย
คือ ไปลอยกระทงแต่ได้ความสวยกลับมางงมาก
โอ้ อันนี้จะไปเลยไหมเนี่ย
ไปมา เดี๋ยวเตรียมแต่ว่ามันจะตกไงเราต้องเสร็จก่อน
เดี๋ยว
เติมไปไม่ได้ใช่ไหม
อ๋อ ก็ไปเลยชุดนี้
เขาไปไม่ได้ใช่ไหมล่ะ เพราะว่าเขาต้องเราต้องอยู่กับลูก
โอ้เออเนาะโอ้เราไปไม่ได้ ไม่เป็นไรแล้วให้เหมือนรีบไป
คนโสดอะเนาะเขาก็ไปกันเองส่วนเราก็ไปไม่ได้
คอนโซล เฮ้ยอะไรเขา.